หยุดนะครับคุณหนู คุณหนู
น้ำว้าเลิกเล่นไร้สาระแล้วก็กลับไปสืบทอดธุรกิจที่บ้านกับแม่ซะดีๆ
แม่คนไร้สาระแบบหนูเนี่ยนะจะทำอะไรจริงจังเป็นอ่ะคือนะให้ไปดูแลธุรกิจแม่เนี่ยนะล้มละลายชัวร์
ไม่ต้องเป็นห่วงธุรกิจบ้านเราเป็นหมื่นล้านเธอใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมด
ก็ได้ค่ะ
<laughs> ในที่สุดฉันก็ได้เกษียณสักที
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคะ หนูเป็นลูกสาวของตระกูลอัครบดินทร์นะคะพอดีช่วงนี้บริษัทที่ตระกูลมีปัญหาเรื่องการเงินก็เลยจะมาขอคำแนะนำจากคุณแม่ค่ะ
วันนี้ฉันเพิ่งเกษียณเรื่องธุรกิจเนี่ยฉันได้มอบอำนาจให้กับทายาทผู้สืบทอดธุรกิจเอาไว้แล้วแล้ววันนี้เขาก็ไม่อยู่บ้านสงสัยไปเที่ยวเล่นสเก็ตบอร์ดกับเพื่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ไปก่อนนะ
สเก็ตบอร์ดงั้นเหรอ ดูเหมือนทายาทของคุณนายจะเป็นผู้ชายสินะ ฮัลโหลพ่อ ไว้หนูแต่งงานกับทายาทตระกูลดอยแม่สลองเมื่อไหร่เดี๋ยวว่าแต่ล้มละลายเลย หุ้นของบริษัทตระกูลดอยแม่สลองก็ตกเป็นของเรา เสื้อผ้าที่ใส่ยังราคาไม่ถึงพันเลยอะ กล้าดียังไงมาแย่งเสื้อตัวเดียวกับฉันเหรอ
ฉันเข้าใจนะว่าการเป็นคนสมองเพี้ยนเนี่ยมันไม่ง่ายแต่ว่าถ้าจะให้แสดงออกในที่สาธารณะเนี่ยฉันว่ามันไม่เหมาะสมนะ
นี่กล้าด่าฉันหรือไง แต่ก็ช่างเถอะเสื้อผ้าพวกเนี้ยเป็นของดอยแม่สลองฉันจะบอกอะไรเธอไว้อย่างนะว่าผู้สืบทอดตระกูลเนี้ยอีกเดี๋ยวก็จะเป็นสามีฉัน ทำไมกลัวจนหัวหดเลยเหรอ
เออนี่
คุณพีท
เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะเธออย่าลืมดูน้ำว้าให้ดีๆนะอย่าให้เธอหนีหายไปไหนอีกเข้าใจไหม
ได้ครับคุณนาย นี่ครับ
คนนี้น่าจะเป็นผู้สืบทอดสินะแค่ใส่สูทธรรมดายังดูหล่อขนาดนี้เลยอะ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เวียนหัวจังเลยค่ะ ว่าแต่ คุณผู้ชายนี่แข็งแรงจังเลยนะคะ ปกตินี่ออกกำลังกายบ่อยไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าผมไม่ออกกำลังกายเนี่ยผมก็จะทำงานไม่ไหว
ไม่ผิดแน่ๆ เขาเนี่ยแหละทายาทตัวจริง อุ้ย อยู่กับพี่แล้วเนี่ยอบอุ่นหัวใจจังเลยค่ะ ว่าแต่ในสายตาของพี่หนูดูเป็นคนยังไงล่ะคะ
ครับ สวยมากเลยครับแล้วก็ดูดีด้วย
งั้นหนูเป็นแฟนพี่ได้ไหมคะ
ฮะ ขอโทษครับคุณหนู
อย่าไปสนใจเธอเลยค่ะ เธอก็แค่อิจฉาเรา พี่คะ หนูชอบพี่จริงๆนะคะ หนูไม่ใช่พวกที่หวังแต่เงิน เพราะว่าหนูเนี่ยรวยอยู่แล้ว
<laughs> งั้นเธอก็ลองให้เขาสัก5 ล้านดีไหมเพื่อจะดูว่าเธอเนี่ยรวยจริงหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าจะแบ่งหุ้นบริษัทให้เขาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะ
นี่
ทำไมอ่ะขอแค่เนี้ยทำไม่ได้หรอ
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ <laughs> ได้สิ เดี๋ยวฉันขอกลับไปจัดการเอกสารก่อนนะ เฮ้ย นี่ เธอมาทำอะไรที่บริษัทฉันเนี่ย โอ้โห หรือว่าเธอจะมาอ่อยผัวฉันเหรอ
ขอโทษนะคะคุณพี่ อันนี้บริษัทฉัน แล้วเมื่อกี้อะไรนะผัวเหรอ
ใช่ เพราะว่าฉันแต่งงานแล้ว
ซี
นี่รัก สวัสดีค่ะ คุณแม่
ฮะ
นี่เหรอ ดูมันสิ มันหัวเราะเยาะเราแบบเนี้ยไม่มีมารยาทเลยนะ พี่ไล่มันออกเลยนะไล่มันออกเลย ไล่มันออก
โอ๊ยเดี๋ยวถ้าไล่ออกอะฉันจะเกษียณได้ยังไง
นี่พอได้แล้ว รีบขอโทษคุณหนูแล้วก็ประธานเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยเดี๋ยว คุณหนู เธอเป็นลูกคุณพีทเหรอ
ใช่ ฉันนี่แหละ เป็นทายาทบริษัทนี้ คนที่เธออยากแต่งงานด้วยไง
ทำไมอะทำไมต้องเป็นผู้หญิง แล้ว ผู้ชายคนนี้ คือ
ฉันครับผัวเธอไง บริการบริษัทดอยแม่สลอง